สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมา เฮ็ดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ย ขี้งัวขี้หญ้า กวดกองกองไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับผมกวดกองกองเป็นกองไว้นะครับ จากขี้หญ้า ขี้หญ้านะครับหญ้างัวกินบ่เบิดกับขี้งัวนะครับ กวดผสมกันนะครับ ผมจะกวดไว้แบบกองไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ กองไว้แบบนี้แล้วที่นี่ผมมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะตักใส่รถเข็นนะครับ เกี่ยไปกองไว้ รอบคันนาครับ รอบแปลงข้าวผมนะครับ ตากปล่อยตากฝนไว้นะครับ ตากฝนไว้ให้มันเปื่อยนะครับ หนานี่หนาฝนนะครับ ฝนตกดู บ่บ่โดนมันก็เน่านะครับ มันเน่าแล้วบัดนี้ผมก็จะตักใส่หน้าข้าวผมนะครับ ผมเทศแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจะเอา กองไว้แบบนี้ก่อนนะครับ จนกว่ามันจะเน่าคักๆนะครับ มันถึงจะเป็นปุ๋ยนะครับ นี่คือ ปุ๋ยที่ ผู้ใดมีเวลานะครับ ก็ มากวดนะครับ เอาไปใส่ข้าว มันก็จะงามนะครับ เพราะว่าผสมกันกับขี้งัวนะครับนี่ครับ ขี้งัว เศษหญ้านะครับ นี่ครับ ผมว่าท่านกวดนะครับ กวดว่าท่านเหลว ผมก็กวดวันละเล็กวันละหน่อยนะครับ อันนี้เป็นที่พักงัวผมนะครับ พักงัวกินหญ้า ส่วนคอกวัวผมก็อีกอยู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับคอกวัวผมผูกไว้พุ่น นะครับ คือว่า มันเปียกมันจืดนะครับ เวลาผมจะตัก ขี้งัวออกนะครับ ผมจะเอามาผูกไว้นี่นะครับ ตักขี้งัว เดี๋ยวผมก็ บางส่วนผมก็มาเทกองไว้นี่นะครับ เทกองไว้ทับหญ้าให้หญ้ามันเปื่อยนะครับ แต่บ่เปื่อยก็เอาขี้งัวทับไว้หลายๆนะครับ เดี๋ยวมันเค็มมันก็ย่อยสลายของมันเองนะครับ เดี๋ยวก็ตักไปใส่หน้าเขานะครับ นี่คือวิธี ปุ๋ย ประหยัดต้นทุนนะครับ ทุกคนหลาย บาทนะครับ อย่างเขาซื้อปุ๋ยนะครับเขาซื้อปุ๋ยเคมีก็อย่าให้ได้ซื้อหลายนะครับเขาซื้อไปประมาณ กระสอบหนึ่งก็พอนะครับ นี่ผู้ใดหน้าหลายๆนี่งัวหลายๆคันมีเวลาครับก็มาจัดการ เฮ็ดแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ คันเราบ่แบ่งเวลา มันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็มากวดนะครับ นี่ครับจุดนี้ผมบ่ทันกวดนะครับ นี่ครับ ผมก็กวดกองๆทำความสะอาดนะครับ บ่ให้มัน สกปรกนะครับพูดง่ายๆครับ ให้มันสะอาด แล้วเรากวดกองๆไว้ เราก็ได้ปุ๋ยไปใส่ ใส่หน้าเฮานะครับ หน้าเฮาเขาก็จะงามนะครับ วิธีทำปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ คือวิธีจัดการขี้งัวนะครับ จากการขี้งัวได้ทั้งปุ๋ยใส่หน้าเขานะครับ นี่ครับขี้ยาสีดยังครับ กวดมือเล็กมือละหน่อยนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยที่ดีนะครับ นี่คือวิธีการทำปุ๋ยนะครับทุกคน นี่ครับ